ดูพี่ชูนะคะ เสียงเรือลูก เอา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  เอา ตกใจเสียงเรือ ไปแล้วค่ะ เราเห็นเป็นที่รกทึบเนาะ ก็กลับกลายเป็นที่โล่งเลยนะคะ จากชูใจมุดไปมุดมา แม่ๆช่วยกันกินช่วยกัน ทำความสะอาดนะคะ ก็สะอาดสะอาด <laughs> โล่งตาเลยค่ะ แม่แทมมี่พาพ่อควานมุดในป่าแล้ว <laughs> ป้าดุยไม่ปลื้มหลานเอาอาหารปัดหลานแล้วนะคะ หลานทำอะไรหลาน หลานทำอะไรหลาน หลานจะไปเที่ยวต่อแล้วนะคะ
เอ้าป้าดุยทำร้านแล้วนะคะ <laughs> ถอยถอยทำเนียนทำเนียน
ไปแล้วค่ะนักสำรวจ ต้องมาเดินในป่าเขาถึงไม่ชนนะคะ <laughs> ขึ้นบ้านอีกแล้วค่ะ ชนพี่ควานแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ขึ้นบ้านกันแล้วค่ะ อะไรลูกทำอะไรครับ กินลมชมวิวใช่ไหม จะกระโดดลงยังไง น้องจะกระโดดลงยังไงกำลังชั่งใจอยู่นะคะ โอ้ ลงยังไงดีลงยังไงดี ลงยังไงดีจริงๆก็ลงตลอดนะคะ <laughs> ทำใจยากนิดนึง <laughs> ค่อยๆค่อยๆดึงหญ้านะคะ พ่อควานก็ <laughs> ค่อยๆแต่งบ้านไปแต่งสวนไป
ตอนนี้นะคะแม่หวานก็พา เด็กๆนะคะมาอยู่ฝั่ง ด้านหลังของรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่า ให้ชูใจได้เดินเล่นเต็มที่เลยค่ะ เอาละค่ะ หูผึ่งมาหาแม่แล้วนะคะ <laughs> จะแย่งไม้เรียวแม่อีกแล้วค่ะ <laughs> ถือขู่ไว้นะคะ จะยึดไม้เรียวแม่แล้วค่ะ
คนอยากชนแม่นะคะ เพราะควานเมื่อวานป้าแม่แทมมี่นะคะ ตัวติดอยู่ตรงง่ามไม้เนี่ยค่ะ พ่อควานก็เลยต้องห้ามก่อน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่หวานจะพาทุกท่านนะคะ ไปป้อนผลไม้ยอดของคุณอาซาก้าซังนะคะ ของคุณอาซาก้าซังมีมะพร้าวทั้งหมด 4 ลูกนะคะ แล้วก็ มีมันแก้วขาวทั้งหมด 9 ตะกร้านะคะ อันนี้สำหรับแม่แทมมี่แล้วก็ป้าดุยดุยแต่ว่าตะกร้าเล็กนี้เป็นของน้องชูใจนะคะ ปอกเปลือกเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปป้อนเด็กๆได้ทานกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่หวานจะให้พ่อควานนะคะ แบ่ง มันแก้วนะคะ ให้กับแม่แทมมี่แล้วก็ป้าดุยเนาะ ตะกร้าที่ 1ทั้งหมด 9 ตะกร้านะคะ 2นี่มีบางคนอยากกิน 3 บางคนรอแล้ว 4 1ยอดนี้นะคะเป็นยอดของคุณอาซาก้าซังนะคะ ท่านฝากมันแก้วมาทั้งหมด 9 ตะกร้า แล้วก็มะพร้าวนะคะ 3 ลูก 2 3 น้องชูรอกันนะลูก ของหนูมีในตะกร้าเลย 4 ดูน้องชู <laughs> ชูชูรอแล้วพ่อ 5แล้วก็ที่เหลือให้ป้าดุยนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะป้าควานจะป้อนมะพร้าวนะคะ ยอดของคุณอาซาก้าซังนะคะ ให้กับน้องชูใจอาซาก้าซัง Coconut for ชูใจ by อาซาก้าซัง thank you thank you very much ใส่หัวเราเลย
โอ้
โอ้เสียดายน้ำ
โอ้วันนี้กินเต็มที่เลย
วันนี้พ่อควานอัดเต็มที่เลยนะคะ ในปากยังไม่หมดเลยพ่อ
ลมไวๆ ลมก็ดีนะไม่มียุง
วันนี้นะคะไปได้มะพร้าวที่ตลาดกันมานะคะ <laughs> ก็เลยพอดีค่ะมียอดป้อนของคุณอาซากาซังก็เลยได้มะพร้าวมานะคะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ สุขใจใช่เลยเนาะหลังจากที่เที่ยวมาพอสมควรแล้วนะคะวันนี้ก็เข้าสู่ช่วง เวลาของความอร่อยนะคะแล้วก็ป้าเจี๊ยบท่านก็บอกว่า ท่านไปกฐินที่สุรินทร์ค่ะพระควานแล้วก็ไปเจอมะม่วงนะคะมะม่วงลูกใหญ่ ก็เลยจะนำมาฝากเด็กๆกันนะคะถ้าป้าเจี๊ยบกลับมาจากสุรินทร์และมะม่วงลูกใหญ่มากเห็นป้าเจี๊ยบบอกว่ามาทางฝั่งเขมรนะคะ ยำยำยำ
เรามะพร้าวทานหรอกเลย อันนี้ขนมจีน กินมันแก้วกันนะครับ
โอ้
อันนี้อาหารจานเด็ดนะเนี่ย
อันนี้โชว์ให้คุณอาซากาซังดูหน่อยอาซากาซังแยมบิน ฟอชูใจ
อ๋อจะมีถอย้
<laughs> โอ โอ้
ก็
ตกตก
กามมันเล็ก ตัว
โอ้ยน้องหยิบไม่เป็นเองหรอก ใส่หัวใหญ่เลย <laughs>
ไปได้ไงก่อน
ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปป้อนให้กับแม่แทมมี่แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาป้อนให้น้องชูใจต่อนะคะ
เยี่ยมปรี
แยมบิน บายอาซากาซัง for ชูใจ family <laughs> ดูชูใจมีคนแอบขโมยกินแยมบินแล้ว
ก็มาบิด
<laughs>
ดึงยาอะไร
มีบางคนทำอะไรเนี่ยบางคนเนี่ย <laughs> Thank you, thank you very much อาซากาซัง มันแก้วขาวนะคะก็สามารถเพิ่มน้ำนมให้กับแม่ช้างที่ เลี้ยงลูกช้างนะคะ ตัวเล็กก็ป่วนคุณพ่อไม่เลิกเลย
เอา
<laughs> โอ้โห เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปป้อนป้าดุยๆกันต่อนะคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะป้อนให้กับป้าดุยๆ วันนี้ไม่รีบก็เลยไม่ร่วงใช่ไหมคะทุกทีกินด้วยกันแล้วรีบเนาะ วันนี้ลมดีมากเลยนะคะ อะไรนะ อ๋อ เดี๋ยวพ่อควานจะไปสุมไฟให้กับน้องชูก่อน ป้าตุ๋ยก็เป็นคนที่ อ้วนมากนะ โอ้โห คนสวย วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขเนาะ ทุกโศกโรคภัยอะไรนะคะ ก็ขอให้ ล่องลอยไปกับกระทงเนาะ แม้ว่า ท่านจะไม่ได้ลอยเองนะคะ ก็ขอให้ กระทงใดๆที่ เพื่อนมนุษย์ของเราเนาะได้ลอยก็ขอให้เอาทุกข์เอาโศกเอาโรคเอาภัยเอาเคราะห์ ต่างๆนะคะ ไปกับรอยกระทงของเพื่อนมนุษย์ทุกท่านเลยเนาะ ต้อง แล้วก็ขอขมาพระแม่คงคาด้วยนะคะ เพราะว่าแม่หวานกับพ่อควานค่ะไม่ได้ไปนะคะวันนี้ เพราะว่าต้องเฝ้าน้องชูใจแม่ทมี่แล้วก็ครอบครัวช้างค่ะ แต่ว่า พี่ๆควานที่เหลือแล้วก็เจ้านายเขาก็จะไปลอยกระทงกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เด็กๆก็สนุกสนานนะคะ โดยเฉพาะน้องชูใจเนาะ แล้วก็ได้ทานผลไม้นะคะ ยอดของ คุณอาสกาซังนะคะ Thank you, thank you very much อาสกาซัง วันนี้แม่หวานก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ